สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว ท่ามกลางแสงจันทร์นะครับ ไปใสนอนวลน้องลาเจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติม <laughs> เอา เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมีอุปกรณ์ในการทำมาหากินนะครับ เดี๋ยว ย้ายมุมหา แสงก่อน เราคือคนหิวแสง โอเค นะฮะเดี๋ยวมื้อนี้นะฮะเดี๋ยวจะพา อันหวานแหลงดางหวานแหลงดางกระดักใจนางไว้บ่ได้ <laughs> เดี๋ยวใส่มองครับใส่ใจได้แค่มองเอาเดี๋ยวใส่ด่างภาษาอีสานใส่ด่างหรือวางตาข่ายนั่นเองเดี๋ยวจะลงไปที่บ่อน้ำนี่แหละ นี่ ไป ลงมาแล้ว โอ้ มันเป็นตม โอ้ แล้วก็จะ เดี๋ยวกันเด้ออวยก่อน อ่ะ หาจุดโฟกัสก่อน เราจะวางข่ายนะฮะ วางในบ่อนี่แหละนะครับผม เดี๋ยว กลับกล้องก่อน เขาก็จะหาในบ่อนะครับวางดังนะฮะเดี๋ยวเพื่อจะได้ปลาไปเฮ็ดกินแรงโอ้แมน เราจะใส่ไว้ข้ามคืนนะครับ ใส่ไว้ข้ามคืนนะฮะแล้วพรุ่งนี้เช้าแล้วค่อยมาดูว่าเราจะได้ปลาไหมนะฮะ โอเค สลับกล้องก่อนเดี๋ยวก็จะ กางมานะครับโอเค อ้าวโอเคครับผมนะฮะ หลังจากที่ ใส่แล้วนะฮะวางเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไป ไล่ปลานะฮะเดี๋ยวจะไปเอาตีน้ำฟังนุ่นตีน้ำฟังพุ่นเพื่อให้ปลามันวิ่งมาทั้งพี่นะฮะเดี๋ยวเราก็จะเก็บเอาปลากันเลยนะฮะ ที่แรกว่าจะใส่ข้างขึ้นแหละพี่น้องเดี๋ยว หยัดมันหนาว <laughs> ขี้ขานลงน้ำมือย่ามือเสาเดี๋ยวก็ไปตีไล่ปลาแล้วก็เก็บเอาปลาเลยนะครับโอเค ถือปลาตะเพียนให้พี่น้อง ได้ปลาตะเพียนโอเคน่าจะติดเยอะอยู่เดี๋ยวไล่ปลดเลยนะฮะโอเค โอเคได้อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะว่าได้เอาหลายเลยครับจะเอาแค่พอกินกับพอเอาแค่ 2-3 ตัวพอนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวก็จะเลาะต่อไปนะแต่ไม่เอาเยอะเอาพอแค่พอกินพอเพราะว่าเป็นบ่อของเราเองนะครับโอเค โอเคครับผมนะฮะได้ปลา เล็กๆน้อยๆนะฮะจาก 3-4 ตัวนะฮะได้อยู่ประมาณ ได้ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน3ตัว แล้วก็ ปลานิล1ตัวนะฮะก็ได้ประมาณ 3-4 ตัวนะฮะกับว่าเอาหลายเอาพอกินนะฮะเอาพอกิน กินแค่พออิ่มพอนะฮะ ก็ โอเคเดี๋ยวกะ เดินทางกลับบ้านกันเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวก็ เก็บอุปกรณ์นะฮะเก็บอุปกรณ์แล้วก็เดินทาง กลับบ้าน แล้วก็ ไปทำอาหารกินกันโอเคไปเลย อ้าวหลังจากที่เราได้ปลามาแล้วนะครับผมนะฮะเอาจะปลาตะเพียนจาก3ตัวเนี่ยพ่อพี่น้องนะฮะ วันนี้เราก็จะทำเมนูลาบปลาตะเพียนกัน กินลาบปลาตะเพียนครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ อ้าวนะครับ ต้มน้ำให้เดือดกระดูกมันที่เราเลาะเอาเนื้อแล้วเราก็เอามาต้มนะฮะ เอามาต้ม ต้มยังบ่พอเลยพ่อพี่น้องใส่นี่น้ำนี่เลยที่เด็ดนี่ <laughs> สายบัว สายบัว นี่แกงกระดูกปลาตะเพียนใส่สายบัว นี่แหละ ให้มันได้ซดน้ำกรวกๆไปด้วย เป็นไดพ่อพี่น้อง เป็นตาคือบ่ แล้วก็เนื้อปลาเราก็ไปลวกให้มันสุกนะครับเนื้อปลาตะเพียนไปลวกให้มันสุกนะฮะกับน้ำปลาลงไป น้ำปลา ผงนัว ลงไปอย่างน้อยใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะฮะ จากนั้นก็จะใส่ความเปรี้ยวของบักม่วงคือเก่าเด้อพี่น้อง ใส่มะม่วงลงไปมะม่วงเปรี้ยวเด้มะม่วงพันธุ์เปรี้ยวนะครับ ใส่ลงไป ใส่มะม่วงลงไปใช้ความเปรี้ยวแทนมะนาวด้วยมะม่วงนะฮะ แล้วก็ มะกอกนาใส่มะกอกนาน้ำพี่น้องให้มันนัวให้มันหอมหอมมะกอกนาหอมมะม่วงน้ำ นะครับ ใส่มะกอกลงไป ทีนี้เราก็ใส่พริกป่นลงไป ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยๆชอบเผ็ดเยอะก็ใส่พริกลงไปเยอะๆนะฮะปรุงตามใจชอบตัวเองครับ จากนั้นเราก็ใส่หอมให้พี่น้องหอมแดงผักชีลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ นั่นแหละนั่นรสชาติได้ทีแล้วเราก็คอยใส่ข้าวคั่วที่หลังเลยพี่น้อง ผมจะใส่ข้าวคั่วทีหลัง บางเจ้าเขาก็ใส่ข้าวคั่วก่อนพริกข้าวคั่วแต่ผมก็จะใส่ทีหลัง นี่ใส่ข้าวคั่วลงไป คำว่าลาบนี่มันจะขาดข้าวคั่วไม่ได้เลยพ่อแม่พี่น้อง แต่ผมมีข้าวคั่วเขาไม่ได้เอิ้นลาบเด้เขาเอิ้นป่น <laughs> นะฮะใส่ข้าวคั่วไป นี่เรียบร้อยแล้วลาบปลาตะเพียน มีอันนึงเด้ลืมใส่เดี๋ยว ผมอันเจียวอันเกล็ดปลาตะเพียน เขาไปเจียวเขาเอาเกล็ดปลาตะเพียนเนี่ยไปเจียวให้มันกรอบ นะฮะ เกล็ดปลาตะเพียนไปเจียวให้มันกรอบแล้วก็พร้อมกับหอมแดงเจียวกระเทียมเจียวนิดหน่อยนะฮะ นี่ เราจะใส่เป็นท็อปปิ้งก็ได้นะฮะตักใส่จานแล้วทำเป็นท็อปปิ้งวนจานก็ได้แต่ผมก็จะทำการคลุกกันเลยนะฮะเพราะว่าไม่ได้ตักเสิร์ฟไปที่ไหนนะฮะก็คือเฮ็ดแล้วกินเลยนะฮะ เฮ็ดแล้วกินเลยนะฮะผมจะทำคลุกเลยนะฮะแต่ที่จริงแล้วมันต้องไปวางเป็นท็อปปิ้งวางโรยหน้าไว้ไงโรยหน้าเวลาเขาเสิร์ฟแต่อันนี้ผมจะ คนใส่กันเลยนะครับคนใส่กันเลยนะครับ นี่เราก็จะได้ ลาบปลาสบิลาบปลาตะเพียนลาบปลาตะเพียนแบบสูตรของข้อยเองทำเองกินเอง แล้วก็เข้าห้องน้ำเอง <laughs> วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข ได้เวลากินข้าวแล้วนะครับ นี่คือ ลาบปลาตะเพียนของเรานะครับ นี่ <laughs> นี่ลาบปลาตะเพียนแบบสูตรของเราเองนะฮะโอเค นะฮะแล้วก็ เมนูต่อไปของเรา นี่ ไอ้ต้มกระดูกปลาแกงกระดูกปลาใส่สายบัวนี่เป็นซดน้ำมันด้วยนั่นแหละครับมา ผักก็ อันนี้ผักกาดหิน แล้วก็ ยอดผักกระเดาขมๆโอเคมา เด้อกินเขา เราก็ จากการที่ ไปใส่ด่างใส่มองนะฮะเขากะ ได้เฮ็ดอาหารกินเองนะครับนี่ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆแล้วก็จ้วงเลย โอ้สูตรของเราเอง แซ่บแซ่บ เอาเลยมา สายบัวนี่ เดี๋ยว ขออนุญาตใช้มือนะฮะ เพราะว่ากินคนเดียวไม่มีใครกินด้วย กินคนเดียวพี่น้องนะฮะ นี่สายบัวไม่ได้หั่นเลยเอาแบบยาวๆ <laughs> ถึงใหญ่ถึงยาวเลย พริกทอดน้ำแหน่จังหน่อยเพื่อความจี๊ดจ๊าดเดี๋ยวนะ อันนี้ใช้ช้อนดีกว่า ตักงี้เลย นี่ ผักชีลาว ตามนะ สุดยอด เผ็ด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 อยู่ครับพี่น้อง นี่ ตรงกับว่าเป็นยังดอกเพราะว่ากินคนเดียวพ่อพี่น้องกินคนเดียว ไม่มีใครมากินด้วยหรอก ทำคนเดียวกินคนเดียว นะฮะ นี่ อันนี้เขาเรียก ผักกาดหินผักกาดหิน แล้วก็จะ ไป นี่เลย นี่ ได้ความเขาเรียกอะไร ได้ความเปรี้ยวนะฮะความเปรี้ยว ได้ความเปรี้ยวความ หอมของมะม่วงป่า เข้ากันคักพ่อพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บก็ต้องกินให้เบิดเดอร์วะที <laughs> นี่ สะเดา ยอดผักกระเดา ลวกกินกับหยังกระแสบ <laughs> ยกเว้นกินกับข้าวหลอดซองหันว่าเด้เอาโอเค ยอดอ่อนๆ เผาไฟสะเดาเผาไฟ แสบโพด คำโพม เผ็ดเนาะ เผ็ดน้ำหมักพริก <laughs> เผ็ดว่าพริกทอดเนี่ย แต่ก็ สุดยอดเลย ผักชีลาว คนอีหยังสามารถกินเห็ดกับข้าวแซ่บเสียเดี๋ยวนี้ <laughs> เอาไป สุดยอด ก็เรียบร้อยลงไปครับ สำหรับการหาอยู่หากินใน วันนี้นะฮะหรือ EP นี้ EP พิเศษว่า <laughs> พิเศษพิเศษใส่ไข่ <laughs> EP พิเศษพวาซานว่าดิครับผม รสชาติเผ็ดนิดนึงนะฮะเขาก็ต้องแก้เผ็ดด้วย ข้าวโป่ง ข้าวเกรียบโป่งข้าวโป่งข้าวเคียบเขา เอียงอ่ะเอิ่นกันนะแล้วแต่จะเรียกเนาะ พอได้แก้เผ็ดหน่อยนะฮะ กินแก้เผ็ดจักหน่อยพ่อพี่น้องเอา นะฮะ ถ้าชอบนะฮะวิถี ชาวบ้าน วิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะฮะกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อย ให้กันต่อไปนะฮะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ <laughs> รักนานๆ ก็จะได้เห็นกันนานๆ <laughs> นะครับอ้าวโอเคนะฮะ เจอกันคลิปหน้านะฮะสิพาไปหาอยู่หากินแนวใดนะฮะพาไปงมบักหอยอีกบ่งมบักหอยนี่ สงสัยได้ไปดูเลยเนี่ยว่าทีเอาเจ้าคือไปดูแต่พี่ว่าที <laughs> เอางมบักหอยมันหาง่ายก็มูเนาะมันหนีบ่เป็นในบักหอย <laughs> นะครับหอยมันหนีไม่เป็น แล้วก็ อันก็เลยต้องไปหามันบ่อยนะฮะส่วนปลาก็ยังไม่ถึงฤดูไอ ตกปลา ในช่วงนี้ช่วงสิเขานาแรกแล้ว นะฮะก็ต้อง หาทำนองนี้แหละครับผมนะครับเดี๋ยวอาจจะคลิปต่อไปอาจจะไปแย่ไข่มดแดงไปเก็บนอโจด ไปนู่นไปนี่เก็บหกเก็บเห็ดก็ว่ากันไปนะครับตาม เขาเรียกหากินตามฤดูกาลนะครับ หาอยู่หากินตามฤดูกาลตามสไตล์วิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะอ้าวโอเคนะฮะ เจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ แซ่บโพดคำโพม